ผมชื่อนายอรรณพ พรหมโท อายุ หกสิบแปด ปี
คุณอนบมีอาชีพขับรถสำล้อเครื่องรับจ้าง เขายึดอาชีพนี้หาเลี้ยงตัวเองมาโดยตลอด
ขับมาจักปีแล้วน้อ
ขับมาเลยสี่สิบกว่าปีครับก่อนก็เซาเขาเจ้าวันยี่สิบกว่าปีมาเนี่ยบ่ได้เซาซื้อเอง
เฮ็ดงานหนักปานใด
ก็หนักอยู่
นอกจากขับรถรับจ้างแล้ว เขายังรับจ้างให้กับร้านขายเสื้อผ้าในตลาดโบเบอีกด้วย
ทำเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเสียไปสกรีนให้แกแล้วก็ เอาไปส่งลูกค้า
และการทำงานอย่างหนัก หามรุ่งหามค่ำไม่ได้พักผ่อนแบบนี้นี่เอง ทำให้สุขภาพร่างกายของเขาทรุดโทรมลงไปทุกวัน
แล้วเป็นจั่งใดบาดทีนี้เห็นว่ามี อั่น ปัญหาสุขภาพ
เป็นไมเกรนเป็นมาหลนแล้ว เป็นได้สามสี่ปีหมดละบ้านนี้ก็ ปวดปวดหัวข้างเดียวปวดหอดบงตาหมดแล้วครับ
ปวดฮอดตาเลย
ครับ
อาการหนักที่สุดรู้ว่าแบบบ่ไหวแล้ว
มันก็ปวดคักไปหาหมอมันก็ตันหลังนี่หันหันใจบ่ได้เลย หมดยาแล้วก็เป็นดีคือเก่าหมด
อืม
ยาก็เป็นปวดคือเก่าปวดเนี่ยหัวนี่ตันหัวจะแตกหมดละ
จ้ะ อืม
กับเอวเนี่ย
จ้ะ
อ้าว มันคือเป็นจังซี่เนาะเป็นจังไดเนาะ
จ้ะ
ก็เลยมาพ้อเขาโฆษณาโพส่งไงละก็เลยโทรสั่งเพิ่นก็เลยมาส่งมากินหมดได้เป็นสี่ขวดกับขวดน้อยละ
อืม จ้ะ
บ้านหายไปมันเออหายเลย
สี่ชุดเนาะจั่งหาย
ปวดบ่มี อ่าเสลดนี่ยังบ่มี
อืม
ที่จามพุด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 บ่มีมันหายไปเลย
จ้ะ เสียเงินไปนี่คุ้มบ่
คุ้มครับ
คุ้ม
มาเจอเด็กสมุนไพรตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ดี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 เยี่ยมเลย
คุณอนบมีสุขภาพดีขึ้นหลังดื่มโพชง อาการปวดหัวจากโรคไมเกรนก็ลดลงอย่างมาก เขาจึงสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่
ก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ผู้ใดเป็นคือผู้ขา ก็ให้ซื้อมากินลองเบิ่ง แต่สำหรับผู้ขานี่ว่าดีอีหลีโพชงนี่เยี่ยมจริงๆ